มีมือมีแล้วลูกก็กินแล้วไม่กิน
โอเคโอเคซะเนาะ เดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไปให้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินเด้อเสพอเด้อ โอ้ยโดยเดี๋ยวโดยเนาะก็บ่จันก็สิเอาเงินไปให้อ่าพ่อเพิ่นซื้อไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะว่าซื้อมาม่าปลากระป๋องหรือว่าไข่มาเอ่อต้มมาแกงกินได้อพอเด้อโดยอ่าให้มอบให้หนึ่งแสนกีบเนาะ
ขอให้ลูกให้ลูกมีเป็นที่ประโยชน์ได้โทษ
เจ้า โดย
ผมจะยากคนเลยนะลูก
โดย โอ้ย เพิ่นก็
ความชั่วเลย ชั่วเลยทุก
อืม โอ้ยพี่น้องเลยอย่าให้เด้อพอเด้อ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกับช่องบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องก็มาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันอยู่ที่บ้านปานามเนาะอ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาพี่แหละพี่นี้เนาะโดยก็ถือว่ามาก็ไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ <laughs> เจ้าก็บ่าวจันมามื้อนี้เนาะบ่าวจันก็สิมาแบะถามเบิ่งอาการของพ่อตู้ที่ เอ่อเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องอ่าที่ว่าใส่เพิ่นอ่าทะลุออกมาทางนอกพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้เอาเข้าทางในเลยว่าซั่นเนาะโดยก็หลายคู่หลายคนก็อาจสิเห็นในช่องของบ่เตียงแล้วเนาะเพราะว่าบ่เตียงก็มาสัมภาษณ์ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นเอ่อไปรอบนึงแล้วว่าซั่นเนาะโดยก็มามื้อนี้ก็บ่จันผ่านมาก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอาการเพิ่นตื้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นจังไดแล้วเนาะโดยก็โอเคพี่น้องเนาะเฮาเข้าถามไทยชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเนี่ย เอ่ออีกเนาะเพิ่นรอบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าครับเพิ่น เอ่อเป็นยังไงแล้วเนาะอาการของเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องว่าจันก็ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดพอเนาะไปถามเพิ่นนํกันพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพี่น้องเนาะว่าจันก็ได้มาฮอดเฮือนซานของอ่าประตูเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่กันสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าถามไทยสบายดีเพิ่นซะก่อนเนาะ <laughs> เจ้าสบายดีพ่อสบายดี
สบายดี
โอ
ลูกเอ้้ย
ยพากันเฮ็ดหยังอยู่เด้มื้อนี้เนาะ
อืม
อืม
นั่งอยู่ที่ลูกก็จะได้ตื่นมามันก็
ยังได้นั่งกันลูกเอ้ย
ไปไทยก็ไปบ่ได้เลย
เออ เออกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ตำแจ่วนี่ล่ะ
แจ่ว
กับผัก
<laughs> โอ้แซ่บอยู่บ่ตำแจ่วมันก็
โอ้
แจ่วก็มันบ่
แซ่บก็กิน
อืม
บ่มีลูก
ลูก
บ่มีแนวกินเนาะ
ก็กินไป
อืมมีแนวกิน้แล้ว
โอ โดยโดยโดย
หาก็หาบ่ได้เลย
มันมีหยังแล้วลูกเอ้ย
เจ้าแล้วบ่จันก็หาถาม อ่าคนมาเนาะนำทางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบิ่งนำซ่องของบ่เตียงกับบ่จันก็ยังบ่ทันฮู้เฮือนฮู้ซานเนาะอันนี้ก็แม่นเฮือนแม่นซานของพ่อเองได้บ่นี่
บ่แล้ว
บ่ได้ลูก
เอ้า
ลูกเอ้ยบ่
เฮือนเฮือนเฮือนซานไผเนาะซะเนาะ
ขออยู่เฮือนชาติหลาน
บ่ไปเบิ่งเขานี่
โอ้เขาอยู่น้ำลาน
ขออยู่ขออยู่แล้วเขาให้อยู่เฮือนไผนี้
อืมอันนี้เฮือนไผเพิ่นบ่
เฮือนไผเพิ่นเฮือนใหญ่เพิ่นนี้
ให้เพิ่นให้อันขออยู่เลยเพิ่นให้ส้นให้เซาอยู่นี่ท้าเนาะ
เพิ่นเจ้าอยู่นี้
โดย
เออเอาได้อัน บนที่ดินของพ่อเฮือนซ่านพ่อบ่มีบ่ซั่นนี่เลย
บ่มีอะไรอย่าง
บ่มีหยังแล้ว
บ่
ลูก
ลูกเอ้ยบ่โดย
มีหยังเลย เอาอันได้ลูกเต้าบ่มีจักคนบ่นี่
บ่
ลูกเต้ามี
บ่มีได้บ่
บ่มีหยังแล้วลูก
บ่มี
เป็นแม่กะแล้งบ่หรือว่าจังได
แม่ก็แรง
<laughs> เอ
เอาบ่แม่ก็แรงเอาเอาก็
อขอโทษเด้อ
เท่าแล้วเอาแล้วก็
เออ
ก็มีลูกแล้วผู้นึงก็ตายบัดนี้อยู่อยู่นะ
เออเออ
ลูกมันใจ
โพ
โอ
<coughs> แล้วบ่มีบัดนี้ลูก
้
อืม
เจ้าอันเอาอยู่กันมานี่ได้จักปีแล้วพออยู่เอาอยู่กันนำกันมานี่
โอ้ สาวสามสิบปีแล้วมาลูก
แต่ว่าบ่มีลูกเนาะ
บ่มี
อืม
อ๋อแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าเจ้าเจ้าครับได้มาส้นน้ำลูกน้ำหลานเนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้ยชนแล้วแค่ลูกนั่นคือขอ
โดย
อ่า
ท้อนลูกเลยแค่ว่าลูกคือให้เป็นไปแล้วขอตูบ
<laughs>
พอ
ขอบูขอ
โอ้เพราะว่านี่ก็บ่มันบ่แม่นเฮือนเป็น
เพื่อนขอชานี้ขอ
บ่แม่นเพิ่นจะ
ซ่านเนาะ
บ่
เพิ่นให้ไปมันได้ก็ได้ไปแล้ว
อืม
อืม
เขาให้บ้านมันก็ไปอยู่
อืมอันอันลานในลานทางใดอันนี้ทานลานทางทางผัวบ่
ลานทั้ง ลานทั้งผู้กายเอง
เอ อ เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็บ่แม่นลูกเนาะ
หลานกับหลานนั่งห่างลงเอ้ย
อืมบ่แม่น
อืมอย่าลานแบบห่าง
ลาน
อืม
ๆ
ห่าง
เพิ่นว่าขอน้ำลูกได้เลยเลยแม่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าอันอันพ่อตู้กับคนบ้านนี้บ่
โดย
เออ
ทำอันนี้
บ้านอันบ้านหยังนะอันบ้านชื่อบ้านเพิ่น
มันประนาม
บ้านปะนาง
บ้านปานามเนาะแต่อันแม่ได้ซะ
บ้านนาโพ
นะโพ
มันน่ะโพโอ้
โดย
ก็อันห่างกันก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อืม
เออถือว่าสร้างครอบครัวมาก็หลายปีแล้วเนาะอันนี้เนาะ
หลายปี
โอ้
อยู่ร่วม
แล้ว
ช่างหลายปีแล้วมันบ่
กันมานี่ อื
เอากันผู้เฒ่าเอา
มีลูกมีเต้า
ม
กันแล้วบ่ได้ลูกได้เต้า
เลยลูกเอ้ย
<laughs>
อืม
เออโดยโดยโดยเจ้าและอันเฮาเห็นในคลิปของบ่เตียงอันประตูเป็นเป็นหยังเกิดอุบัติเหตุหยังเนาะเบิ่งอยู่เนาะ
อืม อันนี้นะบ่
ซื้อ ถือปืนเขายังรู้เลย
ถือปืน
อืม
อ่าเรื่องราวมันเป็นจังไดพอเฮาสอนเฮาฟังหน่อยดูบ่เฮาบ่ฮู้เนาะ
อยู่เมืองอยู่เมืองปากกระดิ่งไปน้ำทุกข์น้ำยากเลยมารับจ้างทำงานเนี่ยลูก
อืมความทุกข์ความยากแล้ว
เออ
ในบ้านนั่นแหละมาตั้งไม้พา
ลูก
เจ้า
กันลงมาตั้งพวกไปบ่มีให้ไม่น่าเลยมาตั้งละไม้เอาดินเอาร้อน
เออเออเออ
ภาพว่าน้ำเรือไว้
แบบแบบว่าเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนยังบ่มีไผเป็นจับจองเป็นเจ้าดินเจ้านั่นเนาะ
อืม อืม
พากันเรื่องละไม้เอามัน
เออไม้เอาไผเอามัน
มามู่มู่มู่ไปอยู่น้ำกันแล้วว่า
อืม
มาพอเอาหลาย
เออเออ
เอา มู่ชวนเขามากไปจะได้เท่าไรละไม้เอานะแบบนั้น
เออเออ เด็ก
บ้านใหม่บ้านไปอยู่ท่านมีไปจับไปจ้อง
เด็กอัน เดี๋ยวผิดกันบัดนี้
นั่นแหละเพชรกันเลี้ยวกัน
อืมทั้งเพิ่นบ่มีปืน
เออเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ยิงเลย
เออเพิ่นว่ากลางคืนมาว่ากันก้อนไม่เข้าใจว่านี่แหละ
เออเออเออ
จักจะว่าอะไรมันกับมันบ่แม่นไปกับบ่ทันได้ทราบได้ทราบเฮาก็มาอยู่พอเดือน
เออแบบเฮากับอันทางเอาซื้อเนาะมันบ่ได้บัดได้เทก
ครับ บ่ทันทางเนี่ยนะไปชี้ที่เพิ่นว่าให้
เออ
ก็ได้ต้องไปมาอยู่ในแคมป์บ้านใหม่เฮา
<laughs> โอ
ว่า
้
ทำนั่นก็บ่ได้มีนะมัน
เออ
งานปืนคือยิงแล้วหน้าต่อหน้า
เออ
มันบ่จักทั้งลบทั้งหลีก
ดีก็บ่ทันแหละเนาะมันในในระยะมันเผาคนเลยพี่น้องเอ้ย
อืมยิงซ้ำ เอาญาติจะยิงซ้ำจะซ้ำนี่ทักกันได
เออ เอาปืนปืนยังปืนมันปืนแก๊ปปืนนั่นกองขี้เหงื่อเฮานี่เนาะ
ปืนแก๊ป อืมปืน้
โอ เข้าบ่ได้พอเฮาขอโทษเด้อขอเบิ่งไงเพิ่นมันเป็นจังได
เบิ่ง มันเปื้อนลูกเพิ่นมาเพิ่น นี่ก็ตัวนี้แม่น
เออ อื
ลงของ
สี่
ม
ไทยก็ไทยลงในนี่ลูกเอ้ย
คนนี้ สี่คนนี้ตัวนั้นแม่น
อืม
อืม
โดยแบบว่าเบิ่งข้างในบ่ได้บ่หรือว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งบ่
มันมันเปื้อนอะไรกันนะมันมันมันเปื้อน
อ่าเอาหน่อยหนึ่งเนาะ
นะ อืม
เออเออเบิ่งนี่ก็ได้พอ
อืม มันเปื้อนให้เบิ่งมันมันเปื้อน
อืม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 
คือ คือเนี่ยลูกเพิ่นมามันบอกพวกก็เปิดให้เบิ่งแล้ว
อืม
เนี่ยก็นี่นะแขนก็ดีตัวนี้ก็ดี
อืมนี่เลยแค่
เออเนี่ยแม่ก็เป็นหยังมือแข้น
โอ ยหัก
ล่มเลย
ล้มลูกหลาน
ล้ม อื
หากินในโลนพ
อืม
ม
ลานหินเป็นกลางห้องเลย
อืม ล้ม
เจ้า
เมื่อลงลงมานี่
หลาน
เออ
กำยังก็บ่ได้เฮ็ดยังก็บ่ได้
ตำเท่านี้นะฮัก
เป็นเป็นมือจองเป็นนั่นเลยบาดนี้
เลยจังเลย
เป็นจองเลย
ถือมันถือเส้นเนาะ
เลยนะนี่ นี่
กินข้าวก็บ่ได้
นี่เอาเข้าก็บ่ได้ที่
สิเฮ็ดหยังก็ยากบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้เลย
ก็บ่ได้
โอ
โถกอ้ยู่หากินก็บ่ได้เลยลูก
โดยโดย แล้วอัน แล้วเอ่อเฮาก็โทษเนาะเฮาถามต่ออีกพี่น้องเอ้ย
อืม
อันหลังจากเพิ่นยิงแล้วไปปิ้นไปปัวทางไหนพอ
ไปเป็นไปป่วยอยู่ห้องหมอปากลิงนั่นแหละ
อื
ไปงานพอเว้าจับชื่อแล้วไปงาน
ม เออ
เพิ่นเอาบ่ได้
เพิ่นเอาบ่ได้เนาะของหมอลาวเฮาเนาะบ่ได้ก็
หมอเรามันมัน มัน
เออมันหนักเกินบ่ซั่น
เอาบ่ได้แล้วก็คันจะขึ้น ขึ้นรถไปมันรถก็อึดเท่าไรตะกี้เนาะ
เออเออ เจ้า
ทางรถมันบ่ทันได้ดำนี่ทางแรงมันทุกบนโลนทางขึ้นเวียงก็ดี
อืมอืม โดยโดย
วันนี้ หมู่แล้วเว้าบ่จักหยังแล้วผู้เฒ่าผู้เจ็บเมื่อแล้วบ่ได้ของยัง
เออ บ่บ่บ่คล่องยังได้เนาะบ่แล้วก็
โอ้
เขารู้ว่าเอาความ
ย
บ่รู้สึกตัวแล้ว
เอาความนี้เอาความนี้เอาความใช้บุญค่านี่มา
เออ
ในหูนี้หมู่เราเมียเราไปแล้ว
เจ้า
เอาความมุงค่ามุงค่าก็เขาขึ้นมามา
อ่า
ไปโรงพยาบาลมุงค่าเขาเอาบ่ได้เขา
อืมอืมอืม
ส่งหนองคายพุ่น
ส่งลงประเทศไทยพุ่นบาดนี้
อืมส่งหนองคายว่ะ
โอ
ไปห้นองคายก็ว่าหมอใหญ่บ่อยู่เอาบ่ได้
หมอใหญ่บ่อยู่อีก
ส่งอุดรมา
ลงไปอุดรพุ่นอยู่
โดย
ภาคไทยพุ่นเนาะ โอ
ไปไทยไปอุดรแล้วเขาก็ปัว
้ เขาก็เพิ่นก็ปัวปิ้นปัวให้
อืมปัวเพิ่นก็
พอได้อยู่ทางมาคุมื้อมาฮอดคุมื้อนี้
อืมไปนี่เพิ่นว่า
โอ้
ปัวแล้วแล้วเอาเขาจะเอาเข้านั้น จะยกใส่ยกยังเข้าไปว่าเขาว่ามันญาติมีบ่
อืม อืมอืมอันคือแบบเพิ่นเพิ่นหลังจากเพิ่นยิงแหละ อันใส่มันออกมานอกแม่นบ่
อืม
อ๋อแบบนั้น
ใส่ขาด
เออโดยโดย
ใส่ขาดใส่ขาดแล้วเพิ่นยิบต่อต่อเลยเพิ่นยกมาจะเพิ่นยิบติดหนังนี้นี่
อืม โดยโดย
มันเปิดให้ลูกมันเปื้อนอยู่มันเปื้อน
โดยโดยโดยได้ได้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
วันนี้แหละ
อืม ของไทยไทยเอาไว้นี้
เขาว่า ให้เพิ่นอันนั้นมา
อืม
บ่ได้ถ่ายลงทางเก่า
ทำเอาใช้บ่ได้หมอเขาเอานะ
อืมสิเอาเข้าในบ่ได้
ให้เมื่อพักพื้นอยู่บ้าน มันดีมันเช่าจังมาจังสิเอาเข้าให้มันมันจังเรียบร้อยคือเก่า
จังเอาเข้าให้ได้ อืม
วันนี้แหละเพิ่นคิดไล่เงินที่เพิ่นปัวเพิ่น อย่างนั้นหมออยู่เมืองไทย
เออ
สี่หมื่นสามตกเป็นเงินบาท
สี่หมื่นสาม อ๋อถ้าเพิ่นเอาเข้าเอาหยังนี่บ่
อืมว่า
บ่ตอนปิ้นปัวมื้อก่อนบ่
ทอตะกัวนี่นี่ทอตะกัว
อื ม
ผ่าตัดมันแม่นเบิดตัวนี้ก็
โดยโดยโดย โดยโดย
ว่า
สี่หมื่นสาม
ตัวนี้ผ้าเลย
เบิด
สี่หมื่นสามเพิ่นคิดราคาบ่มีเงิน
อืม บ่มีเงินให้แล้วอันพอเฮ็ดนี่ได้สจ่ายเพิ่นเอาหยังจ่าย
บ่มี บ่มีจักบาทบ่ได้จ้าบ่มีบ่มีเพิ่นก็บ่จักคำเฮ็ดเลย
เออ
หมอก็เลย
หมอก็เพิ่นก็แบบ
อืมเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ถามมาพี่น้องญาติบ่มีบ่เพิ่นก็
เฮาบ่มีได้ซะเนาะเฮ็ดได้เนาะ อืม
มีก็อยู่บ้านอยู่เมืองมันมีญาตินะมีแต่คนทุกข์คนจนหมดมันมันบ่มี
อืม เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดได้พอบัดนี้เฮาขอโทษเด้อ
มีแต่คือบ่มี มันก็ว่าว่า
อันเดี๋ยวเพิ่นเอานำเท่าใดบัดนี้
บ่ได้เอาแล้วเพิ่นเพิ่น
ปืนปืนปัวให้ทำ
เจ้าเจ้าเงินในใจเมื่อเพิ่นว่า
อืม
บ่จักเลย ว่าผมบ่บ่จักผมมาก็บ่บ่เมื่อที่เมื่อใดเพิ่นเอาไปก็จะไปเอาไปแล้ว
อืม อืม
รถทุกบ้านทุกอย่างเพิ่นนั่น
โดย
วันนี้ เพิ่นจักเพิ่นว่านั้นเพิ่นนั่นมาเขียนไว้สิเพิ่นให้ จะไปพูดไปยื่นอยู่ตึกดังแดงพุ่นเด้อ
อ่า อ่าอีกเงินอีกตึกหนึง
เพิ่นบอก เออเพิ่นบอกไปเอา
เอาให้
เที่ยนี่ไปยื่นให้
อ่า
ตึกดังแดงพุ่นน่ะ ไปยื่นให้แล้วเพิ่นให้กัน สามพัน
อืม ให้เงินอันค่ารถมาบ่
คือราคารถมา
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเพิ่นดีได้ใช่เนาะ
ช่องเคาะเพิ่นว่า ไปยื่นไปยื่นช่องเคาะ
อืมดี
เนอะ
ดีลูกก็
ถ้ามันสิบ่มา
โอ้แบบ
เพิ่นชดเพิ่นช่วย
ถือว่าประเทศไทยเพิ่นเอ่อมีแบบ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่า
อืม
เอ่ออันแบบคนเจ็บมานี่ก็บ่มีเงินมีคำให้เนาะว่าแล้วก็เพิ่นก็
อืม
อืม
อ่าส่งเงินส่งคำค่ารถค่าล่างกลับมาบ้านอีกเนาะ
อืม เรารถ
อืม
รถมาบ้าน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็ซอยซอยกัน
กลับมาแล้วบ่ได้ไปเลยแล้วทางพุทธทางบุญมา
โดยโดยโดย
มาเราคว้าสมุกทหารในความสวรรค์แล้วมาอยู่บ้านเลยเท่าอยู่นี่นะ
อืมมาก็ยัง
ไปพุ่นก็
เอ่อใส่อยู่ข้างนอกตลอดเลย
อยู่ตลอดเลย
อืมก็อยู่วัดนี้นะ
โอ้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นว่าถ้าหายดีเอาเข้าไปเอาเข้าได้แม่นบ่นี่
ได้เพิ่นว่าแต่มันบ่มีเงินไปบ่ได้ไปเจ้า
อืม บ่มีเงินมีคำไปแล้วบัดนี้เนาะ
มีเงินมีคำไป
อยู่มาพี่ก็บ่มีลูกมีเต้าพี่น้องเอ้ยอ
บ่
โอ้
ยู่กับ
มีเลย
ยอยู่
หลานน้ำบ้านน้ำเมืองซื่อๆเนาะ
อืมอยู่
อยู่บ้าน
อื
ไปธรรมชาติให้ห้องว่า
น้ำเมือง พอกินน้ำบ้านน้ำเมือง
ม
ธรรมชาติ
เพิ่นเพิ่
โอ้
ไปเฮ็ดบาปอีตนแน่แหละ
นได้ดูกับเพิ่นเอามาให้ข้าวน้ำ
เออเออเออ
คนเอาให้
โดย
ข้าวน้ำความกินก็ดี
โอ้พี่น้องเนาะอันนี้ก็
บางมื้อก็บ่มีหยังก็นั่งกกบกอยู่
เจ้าโอ้ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้นี่เองเห็นเนาะแล้วอันดินดอนนั้นที่พ่ออัน
อืม
ญาติแย่งกันอันนี้ได้ซะจะทางไหนเดียวนี่
คนก็แตกเลยบ้านผมหากมาอยู่ที่เวทก็พัวนั่นพิษกันแล้วยิงกันแล้ว
อืม ยิงกันไปที่เดียวแตกพระพระภัย
ก็แตกนี้เลยนะแตกนี้แล้วคนเขียนนั่นเขาก็
อืมแบบบ่ได้บ่ได้หยังเลยบาดนี้
เขาก็อยู่ บ่มีใครได้ผลยังเบิด
โอ
กันแบบกันถึง้กับบ่ทันหาผู้นำพากันไปอยู่เลยเลย
เออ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 
ปันก็ฮู้บ่ฮู้เพิ่นก็ฮู้อยู่ทุกข์ยากเสดอเพิ่น
เออ
ยากหาจับหาจ้องเอาเถียงเอาเฮ็ดนี่
เออ แต่ว่าต่างคนต่างแตกพระพระภัยไปเลยบาดนี้บ่ฮู้หยังเลยบ่ได้ไล่หยังเลย
มันแตกไปเลย บ่ได้ได้หยังเลย
เออพี่น้องเนาะก็เลยเอ่อตัดสินใจเอาลูกกับเมียน่ะมาพี่พอกันเนาะ
พอแล้ว เลยบ่ไปใกล้เลยเลยบ่ได้ไปใกล้เท่าอย่างนี้เลย
อื มโดย
อย่างนี้คนไปคนมาบ่มีแล้วบ้าน
เจ้าเจ้าเจ้าอัน
แตกหนีมาแล้ว
อันอันญาติพี่น้องได้ใช่พ่อเนี่ยพี่น้องของพ่อในบ้านในเมืองนี่มี
มีชนทางใต้นี่แหละแม้มีแต่ลูกแต่หลานพ่อแม่ก็ตายไปแล้ว
เออมี มีจักคนอันอ้ายไอ้น้องของพ่อนะ
ตาย หนึ่งสรุปทองนอกตัว ถ้ามนนึงกันอยู่มือ
แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านนี่บ่
อยู่คนหนึ่งอยู่นอกครัวคนหนึ่งอยู่ สิโดคนหนึ่งอยู่บ้านบัวคำ
อืม แต่ว่าบ่บ่ได้อยู่ในบ้านนี่เนาะ
ด้วยคนหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามีครอบมีครัวไผมันแล้ว
คนหนึ่งอยู่แขวงชัยบุรี
อืม
อืมหนึ่งสองสามสี่คนห้าคนพอแล้วเนาะแต่ว่าอยู่คนละหม่องละบอนไป
นั่นเป็นพวกนะ สี่คน อยู่
อืม
เป็นครอบเป็นครัวไผมันเบิดแหละเนาะ
คนละหมู่ละบ้าน
อืมครอบครัวไผมัน
คน
เออ
ก็
น้ำ
พี่น้อง
บ่พะบ่ยิ่ง
บ้านนี่ก็มีกับมัน
ก็บ่ยิ่งเช้าชะลาวหา
มันมันบ่มีไผเลยน้ำบ้าน
อื
กันปะ
แตกหนีไปไปบ้านหากินหาอยู่ไปนั้น
ม โดย อืมโอ้ย
บ่จัก
เรียนน้อง
เนาะแต่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็หาคบหากินกินหยังสะพอนี่อยู่แต่
มันไปเฮ็ดบามัน
มันเพิ่นมือเดียวนี่แหละลูกมืออำ
มือเบื้อง
อ่า
นี่
เดียวก็ไปหาควัด
มือผู้เดียวคือพูดได้กับปูทางตัวที่โตแล้วพักกันมาแจ้วกิน
อ๋อ
หา
เสือ
เพราะ
ควัด
บ้านเมือง
ว่าพ่อนี่ก็ไปใช้บ่ได้แล้วเนาะ
อืม
บ่
อืมมีแต่อยู่นั่งอยู่
อืม
อืมนั่งก็โปดอยู่
นี่แหละ เออ
เสือบ้านเมืองก็นโมนี่แหละลูกหลานเขาอี
วัดชื่อ
อืมพอมีหยังมากินได้หยิบยื่นให้เนาะ
ดูแล้วก็แบ่งมาให้ อืม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ผู้เฮ็ดบาปปะลูก
ผู้เมียก็มือเบื้องหนึ่งก็บ่นั่นซ้ำเนาะพี่น้อง
ก็บ่ได้เลยลูก
อืมเนี่ย
นี่นี่นะ
บ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย
กายบ่แข็งแล้วลูกเป็นบาปนี่บัด
เอ อ
จากซ้ายบ่ลูกคนใต้
มานี่มันไป
คนใต้จะขึ้นเฮือนไปนี่ดีกว่า
ไปแก้บ่
จะมาเบิ่ง
อืมเด้อเด้ออันนั้นได้ได้ได้
อืมอ่าแต่
โดยเพิ่นกำลังขึ้นไปทำความสะอาดอยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง
เออ อืม
บาดแผลหรือนำกันพี่น้องเนาะมันเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเพิ่น
อืม
ลำไส้คือเฮาของเฮามันคือมาอยู่ข้างนอกได้ว่าซั่นเนาะว่าจันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เออว่าแบบนี้
โอ้พี่น้องเนาะ
ทรมานลูก
อืมทรมาน
ทรมานอะดี
อ่าลูกเต้าก็บ่มีอีกเนาะแม่
บ่ บ่มี
โอ้ เนาะก็ถือว่า
ยากสิ อืม
อันประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นช่วยพอสมควรซะเนาะ
แล้วเลยบ้านนี้เลยอัน
อืม
บ่ได้เป็นน้ำแม่เลย
เออ
เป็นแต่กับเมียนั่น
อ๋อเป็นแต่กับเมียเก่าเพิ่นพุ่นบ่
โดย
อืมแต่เพิ่นอยู่กับเมียเมื่อก่อนพุ่นเนาะ
เลยคอยนั่นน่ะได้ชั่วดีคอยก็เอาคอยนั่นคอยมันบ่มีมนชนบนบน
อืม เออ
คอยเลยอาใช้
มาพ่อกับอันเฒ่าพ่อเพิ่นนี่ก็เอ่อเพิ่นก็เป็นอาการไปซี่แล้วบ่เพิ่นเนี่ย
อืมเป็นวัดที่แล้วหักแม่หักเอา
เออแต่แม่ก็ รับมักได้เนาะรับได้
อืมอาหารได้
เออ
อืม
แต่ว่าก็คือว่านะพี่น้องเนาะต่างคนต่างทุกข์เนาะ
เออ
มาเอากันบัดนี้
เลยบ้าน
กับแม่ก็บ่ได้มีลูกมีเต้าเลยเนาะคนเฒ่าเลยเอากันพี่น้องเนาะ
อืม เออ
เออก็เลย
เลยชั่วดีกับยามันแม่นี่
อืม พอได้เบิ่งในแยงเพิ่นซำนี้ก็เอาเนาะ
เออพอพอได้ชนได้บนชนแม่นะ
อืมเอ้าแม่เด้ซะแม่นี่มาได้ไสซะเจ้าน่ะ
ลูกเอ้ย แม่นะ
มานาโพพุ่น
บ้านนาโพ
มีอันบ่ได้มีญาติพี่น้องบ่ซะเจ้า
บ่มีไผ
เออ
แม่
เอา
บ่มีไผ
ลูกเต้าก็บ่มี
อืม
บ่อันเจ้าขอโทษเด้อบ่ได้มีลูกผัวมาก่อนบ่
อันมี
อ๋ออ๋อผัวผัวเสีย
ตาย อืม
เพิ่นเสียแล้วเป็นแม่เป็นแม่ใหม่ประชาชนเนาะขอโทษเด้อ
เออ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 
เออเป็นแม่ใหม่นะมาพ่อกับพ่อผู้นี้แหละเอาอยู่นำกันบัดนี้เนาะ
เออ อืม เออ
ดูแลเพิ่น
เออ
เออพี่น้องเอ้ยแบบนี้นี่เอง
ลูก
อืม
เนาะ
แต่ก่อนมี
ว่านั่น
เจ้าเจ้า
อยู่ลูกก็อยู่นำบ่ได้ลูกก็อยู่ผู้เดียวติดยาบ้าบ่เท่าผู้นำ
อืม อืม
เอาบ่ได้บ่ได้
อันลูกกันผู้เป็นผู้แม่นี่บ่
เออ
เอ
เออลูกแม่
ก็เพิ่นหากระต่าย
อ
นี่แหละลูก
ปีนี้แหละ
โดย
เดียว
หากระต่ายมันเดือนหลังนั้นก่อนนะ
โดยโดย
อืม
อ๋อเพิ่นเสียแล้วบ่
อืม
โดย
อันลูกนะ
ก็คือ
ตายแล้วตายแล้วลูก
เอ อโดยโดย
มีไปเอาได้บ้านเมืองเขาเลย
ก็แม่น
เจ้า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 
อืมว่ามันเลยเอาความชัดชื่อ
อืม โดย
อืม
ก็อยู่
ขออนุญาตเปิดให้ลูกเบิ่ง
โดยโดยอันเฮาเฮาขออนุญาตเบิ่งสักหน่อยเนาะเนาะ
อืมอื
อืม
มันเป็นอาการแบบมันเป็นมันอยู่แบบใดนะ
ม อืม
ลำไส้เออ
นี่นะคำมันพาพาเบิดนั่น
แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
อืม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 
ปอดบ่ได้
เพิ่นปาด ถือว่าแพทย์หมอเพิ่นก็เก่งสมควรเนาะพ่อเนาะ
อืม
ถือว่าเอาชีวิตพ่อยื้อชีวิตไว้ยังอยู่
เนี่ย
อืมเบ็ดห่อไว้แบบนี้พี่น้อง
อืมว่าขออนุญาตมันหนักมันมาไปทางนี้ได้รู้เว้ย
อืม
คันเบานี่ออกธรรมดาคือเขา
อ๋อ
นักมีอะไรท่าทั้งนี้เลย
โดยแต่แต่ว่าเพิ่นนี่
โอ้พี่มันบ่มาได้มาทางพูด
มีช่องทางแบบว่านั่นอยู่อันนี้เนาะแบบว่าสิเอาเข้าคืนคือเก่านี่ก็ได้อยู่เนาะ
เพิ่นเว้านี่นั่น มันบ่มีขึ้นไปเอา
อืม แต่ว่าเฮาบ่มีทุนเนาะบ่แล้วบ่มีกำลังเงินเด้
อืม
อืม
สิไปเข้ากับเพิ่นก็ต้องเว้าเรื่องเงินเรื่องคำเนาะพ่อเนาะ
เออเว้าเรื่องเงินเนี่ย
โอ้ยมันก็บอกเขาชื่อๆเลยลูก
อืมก็เลยปะไว้ไปนี่ตาม
อืมก็
เอาไว้
ตามกรรมตามเวรบัดนี้
มัน ตามกรรมตามเวรนี่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่สงสารพ่อเพิ่นแหน่ซะเนาะ
ใช่ชาติ อืม
โดยไปมาก็บ่สะดวกสบาย
อืม บ้านนี่บักไม่ไม่คอมก็บ่ได้เลยลูกเอ้ย
ตายตายตาย อืม
ว่าคนเฒ่าไปได้ไปแต่ในกลางบ้านกลาง
อืมแล้วก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย
อื
เมืองมัน
ม
แต่กี้นั่นแม่นั่นยังว่าแขนบ่ได้หัก
ได้ทั้งจำก็ลงบ่ได้เลยอยู่ในห้อง
อืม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 
บ้านนี้มาแขนหักก็
โดย
นั่งคือ
ผู้ดีบ้านมาชมทบกันบ้าน
อื
มาโฮมใช้ห้องว่าโฮมบ้าน
ม เนาะอันต่างมันมันมรสุมเข้ามาเบิดเนาะแม่
อืม เออแล้วมาชุมเช่าเข้าบ้าน
ตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
อันคิดว่านี่ก็เป็นเฮือนเป็นซ่านของเจ้าเองแต่บ่แม่นเนาะ
โมเมนไม่รู้
เออบ่
เป็นเฮือนไผของอันอาศัยอยู่เฮือน
บ่ได้ อืม
บ่อนเฮือนครัวของลูกของหลานใน
เฮือนเฮือนไผครัวเขา
เออ
บ้านในเมืองนี่ซั่นซะเนาะ
ตะกี้เฮือนเพิ่นในนี้เพิ่นขายเพิ่นปลูก
อืมเลยเขา
อืม
เฮือนใช้เฮือนหลาน
เลยเขาเฮ็ดบาป
อืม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 โดย
เนี่ย
ลูก
โดยโดย
มันอยู่เฮือนไผ
เอ้ย เขาเฮ็
เจ้า
ท้า
ดบาปเลยเลย
ตามเจ้าได้บนไปบน
เขาเลยนี่ช้ำช้ำ
อยู่จังคือว่านั่น
อืม
อื
อยู่เสียอยู่ในเฮือนครัวนี่ก่อน
ม โดยโดย
ไปสักสิไปได้ไรไปแต่รับจ้างทำงาน
โหจักทางไป
อืม
เพิ่นสิเอาเนาะ
จักหนูคันใดขึ้น
อืม
เท่าเลย
เลยเฮ็ดรับจ้างทำงานก็รับบ่ได้เลยเฮ็ดงานก็บ่ได้เลย
โดยโดยโดย โอ้ยเนาะพี่น้องก็สรุปแล้วก็เรื่องราวก็
อืม นั่นแหละ อืม
เป็นแบบนี้เองพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อจันก็
เออ เลย
ได้ยินแต่ว่าเตียงสอนในพังซื่อๆเนาะว่าประตูเพิ่นใส่อยู่ข้างนอกว่าซั่นเนาะเกิดอุบัติเหตุเมื่อก่อนว่าซั่นเนาะเป็นอ่านี่แหละเรื่องราวก็เป็นไปซี่นี้เองพี่น้องเอ้ย
อืม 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 เออ
ก็ไปผู้ไปพื้นอยู่ห้องหมออยู่อุบลบ่
อยู่โดน
อุดร ประเทศไทยผู้เนาะ
อืม
ถือว่าแพทย์หมอเพิ่นก็ว่าทันสมัยถือว่าเก่งพอสมควรซั่นเนาะพี่น้องเพราะว่าทางลาวเราเอาบ่ได้แต่เพิ่นลงไปพุ่นว่าซั่นเนาะ
อืม
จักเวียงจันทน์เดี๋ยวขัดไปห้องเวียงจันทน์เดี๋ยวผู้เฒ่าจะเอาได้
อืม
มันไปบ่ฮอด
มันไปบ่ฮอดเนาะเพิ่นก็ลัดลงไปพุ่นเลย
เพิ่นเอาความนักฟองเพิ่นเลย
อืมมันพอมันก็มันบ่ไกลปานใดเนาะ
ไปทำหมอปัก ไปทำหมอเมืองปากกะลิงนะเพิ่นเอาบ่ได้
อืมโดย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 พี่น้องเอ้ย
คนมันสิตายเลยมัน
บ่แม่นว่าเว้าโพดเกินไปลูกทุกข์ลื่นคนจนลื่นมือ
เจ้า อืม อืม โดย
ไม่ไปทุกข์ทำผ่าคนน้ำมาเลย
ว่า ว่าแต่จักสิว่าหยัง
ไป
อืม
เจ้า
อืม
โดยโดย
เป็นไทยบ้าน
โดยอันว่าอันอันค่าหืดค่ายาค่าปิ้นค่าปัวค่าผ้าค่าตัดนั่นเพิ่นรวมมาแล้วสี่หมื่นปลายบ่พอมีสี่หมื่น
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสามพันบาท
อืมแต่เพิ่นก็บ่ได้เอาเลยเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีเนาะ
ว้าวมี
อืม
โอ้ถือว่าเออ เพิ่นก็ซอยเอาเงินค่าค้ำเอาค่ารถค่าล่างมาอีกบัดนี้
เออข้ามาเพิ่นรถเขายังเพิ่นให้สามพัน
เอ อ เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นก็เอามา
อ่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาพากรถให้ฝากเกี่ยวรถ
ถือว่า อืมๆๆโดยโดยโดย
ให้เมื่อมุกดาหารเพิ่นว่า มันมุกดาหารความสวรรค์
โอ้เนาะพ่อ
ไปมันรถเพิ่นพาก
ถือว่ายังรอดมาฮอดคุมื้อได้เนาะพอแล้วก็โอ้ยถือว่ายังบุญหลายอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอืม
รอดก็ช่ำนี้แล้วรอดก็ดี
โดย
รอดก็สู้แล้วควักดึกก็บ่ได้แล้ว
อ่าซะเนาะพี่น้อง ว่าจันก็ จักสิสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เพิ่นก็โอ้บ่มีลูกมีเต้าบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะเพิ่นก็
อืม
จักสิอัน
บ่มีผู้
หาคบหากิน
เบิ่งผู้แยงปะ
เดี๋ยวข้าวน้ำได้เฉพาะเอามาที่ไหนกินคู่มือคู่เว้นนี่
ขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองอะไรลูกเอ้ย
พอกิน
เออ
คือว่าผู้ใดดูเขาก็ตักมาให้
ขอเต้าขอ
อืมอืม
บ้านเมือง ก็มันก็บ่เปลืองดอกลูกเอ้ยเข้า
ผู้ถ้วยผู้บวงไป
อืม
ท้องเท่ากิน
นั่นแน่
อืมอืม
อืม
กิน
เอาให้เก้าโลสิบโล
มื้อเล็กมื้อน้อยก็กุ้มเลยเนาะ
เอาให้สิบโลเท่าโลนี่ก็กุ้มเป็นเดือน
อืม
โอ้ถ้าได้กระสอบหนึงมันเป็นสองเดือนสามเดือนพุ่นบ่
แล้ว สองเดือนพอแล้วอย่างเดือนปลายสองเดือนพอแล้วเขาบ่ได้มีหมูมีไก่มีหมามีหยังเลี้ยง
อ้าโธ่ โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
ก็จะยอมกินท้องปากนะ
อืม โดยโอ้บ่จันมากก็บ่มีข้าวมีน้ำมาให้เนาะแต่ก็มื้อแลงได้สิมีหยังกินมื้อแลงนี่
บ่มี
บ่มีแล้วพอกิน
บ่มีหยังกินครับ
ข้าวจะมี
บ่
โอ
หรือข้าวน่ะ
มี
้พี่น้องเอ้ย
เข้ามัน
อ่าโอเคโอเคซะเนาะ
ยังบ่มีมือมีลูกพอกินแล้วบ่มีกิน
เดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไปให้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินเด้อเสพอเด้อ โอ้ยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าว่าจันก็สิช่วยเหลือเบื้องต้นของพ่อเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกก็
เจ้าโดยเนาะก็ว่าจันก็สิเอาเงินไปให้อ่าพ่อเพิ่นซื้อไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะว่าซื้อมาม่าปลากระป๋องหรือว่าไข่มาเอ่อต้มมาแกงกินได้อพอเด้อโดยอ่าให้มอบให้หนึ่งแสนกีบเนาะ
ขอให้ลูกหั่งลูกมีเป็นที่ประดุจบรรดาโทษ
เจ้า โดย
ผมทุกอย่างคนเลยนะลูกเอ้ย
โดยก็ โอ้ย เพิ่นก็
ความชั่วเลย ชั่วเลยเฮ้ย
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าอย่าให้เด้อพอเด้อเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ถามเรื่องราวข้าวหลังกะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โอ้น้ำตาออก อืม
ไม่ตีลูก
จัก
ก็ได้ทุกข์
จักสิว่าจังใดเนาะ อ่าแบบมีเกิดอุบัติเหตุก็ เนาะพี่น้องเอ่อ ครอบครัวก็บ่มีข้าวมีน้ำอยู่แล้วบัดยังมาเกิดไว้ซี่บัดนี้เนาะร่างกายบ่แข็งแรงสิช่วยตัวเองก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย สู้ๆเด้อพ่อเด้อเนาะ อืมได้อยู่กัน อ่ะเดี๋ยวว่าจันทร์ก็สิแวะเข้ามาหามาเยี่ยมมาชมมาอันถามไทยอาการพ่อเรื่อยๆเด้อซะเด้อ โดย
ให้ลูกมาเยี่ยมนำกำคอยไปเป็นบุญประดาโพด
เจ้า อืม
ให้ลูกได้บุญชาตินี้ชาติหน้าลูกหั่งลูกมีช่วยคน
โดย กะเงินที่ว่าจันเอาให้มื้อนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอ่ออยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละ อ่าอยู่ทางรัฐอ่าแคนาดาเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นก็เป็นอ้ายชื่อเพิ่นนั่นชื่ออ้าย อ้ายพันธุ์เนาะอ่าเพิ่นก็อยู่แขวงอันเชียงขวางพู้นพ่อเอ้ยแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศหลายภาคหลายปีแล้วเพิ่นเห็นอ่าว่าจันไทยคงไทยคลิปอันช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้เป็นทุนในการช่วยเหลือว่าซั่นเนาะก็อยากให้พ่ออวยชัยให้พรให้เพิ่นได้พ่อเนาะ ให้เพิ่นขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเด้
ขอบคุณคุณจะชื่ออะไรก็
อยาย
อ่าชื่ออ้ายพันธุ์เนาะชื่อเพิ่น
เออ
อ้ายพันธุ์กับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ
ยา พัน
ชีวิตตินที่ขอ
เจ้าห้างเจ้ามีเจ้ากว้างเจ้ากว้างชาตินี้ชาติหน้า
โดย
ให้เบิ่งเอาคู่คนผู้ที่ทุกข์ที่ยากให้ได้
ขอหั่งขอมีขอ
ได้บุญได้ศีลเด้อยาย
กูขอกวง
โดย เจ้าสาธุเนาะพ่อเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือในมื้อนี้ก็อ่าจังใดก็สู้ๆเด้อเนาะอยู่กันสองคนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยลงเฮือนลงซานก็ระมัดระวังเนาะอ่ายันนี่แหละเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องก็แบบคือเมื่อยๆเนาะพ่อเนาะ แบบสั้นๆแบบหนึงบ่
เออไปว่า
ย่าง
ฉัน
ร่างกาย
ไปแต่ท่านนี้ให้มันฮอดรถลูก
ไป
เออ
นั่งลงจะเศร้าว่างาก
โอ้
เมื่อย
มันก็ บ่ปกติแล้วว่าซั่นเนาะร่างกายเฮาก็ จากหลังจากคนที่ว่าเคยหันเคยมั่งบัดมาเป็นไปซี่บัดครอบครัวบัดแฮงบ่มี
อืม
ไม่รู้
อ่ามีลูกมีเต้าให้เบิ่งให้แยงซ้ำเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
มีไผแล้วลูกเอ้ย
อ่า โดยโดยโดย
อืม
อ่าโอเคซะเนาะมื้อนี้กับว่าจันก็สิขอลาก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
โดยพอเลยสู้ๆเด้อพ่อเด้อแม่เด้อโดยโดยเดี๋ยวเอ่อมีโอกาสเดี๋ยวว่าจันสิแวะมาดินมาชมน้ำอีกเนาะโดยซาโดยอ่าอ่ากลับก่อนบัดนี้เฮากลับก่อนเด้อ <laughs> โดยบ๊ายบายเด้อลาก่อนเด้อโดยโดยดู ก็โอเคพี่น้องเนาะว่าจันก็ได้สัมภาษณ์สอบถามพ่อตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็เรื่องสรุปแล้วเรื่องราวมันก็ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายคู่หลายคนก็เบิ่งถามเพิ่นนำกันก็พอสิฮู้แล้วเรื่องราวเพิ่นเป็นแนวใดผ่านมาเนาะก็เพิ่นนี่คือเอ่อเกิดเอ่อการ เอ่ออุบัติเหตุนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าก็เพิ่นก็ไป แบบคนโบราณเฮาเมื่อก่อนเนาะแบบที่แบบดินนี่ก็ยังบ่มีเป็นที่ของไผแต่ไปไปตัดไปหมายเอาเองว่าซั่นเนาะพี่น้องแต่เกิดการอ่าขัดแย้งกันว่าซั่นเนาะก็เลยเกิดมีปากเสียงกันแล้วก็ อ่าอีกฝ่ายกรณีก็มีมีอาวุธมีปืนว่าซั่นเนาะพี่น้องก็เลย อ่าลั่นไกยิงกันมาก็เลยเกิด ถูก ทางเฒ่าพ่อเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮ็ดให้เฒ่าพ่อเพิ่นนี่อ่าเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไปพื้นอยู่ผู้ใดเพิ่นอยู่ประเทศไทยพู้นเนาะ โดยโอ้โห ก็เรื่องราวของพ่อเพิ่นก็อ่าเป็น ที่สลดใจพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นก็อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเลย อ่าลูกเต้าก็บ่มีว่าซั่นเนาะ อ่า อย่าหาเลี้ยงผู้เป็นเมียก็บ่ค่อยหันแฮงพี่น้องเอ้ยมือก็มือเดียวว่าซั่นเนาะมือเบื้องหนึ่งก็แบบ อ่าเสียอันเกิดอุบัติเหตุแล้ว อ่าเอ็นจ่องมือจ่องเนาะบ่ค่อยแข็งแรง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นน่าสงสารครอบครัวเพิ่นอยู่กันสองคนเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แล้วแต่ชาวบ้านชาวเมืองสิมาหยิบยื่นอาหารการกินกันเนาะว่าซั่นเอาน้ำซ้ำปลาขอเอาน้ำบ้านน้ำเมือง อ่ะอยู่ส้นเช้านี่ก็เป็นที่ โมเมนที่ของตัวเองซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโมเมนเฮือนเมนซาน อ่าทางพ่อทางแม่เพิ่นก็ว่าอยากได้กระต๊อบน้อยตูบน้อยพอได้ส้นได้เช้าเป็นของตัวเองอยู่ว่าซั่นเนาะเพราะว่านี่ก็ มาขอส้นเช้า อ่าขี่แต่พื้นแต่ไผของอันหลานน้ำบ้านนี่แหละว่าซั่นเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพี่น้องว่าจันก็อ่าขอนำเสนอสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะอ่าครอบครัวเพิ่นก็เป็นน่าสงสารพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองคนเนาะ ก็โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็สิขอกล่าวลาก่อนแล้วเนาะ ไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะบ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ให้การติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่าวจันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็มามอบอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นทางพ่อเพิ่นอ่าหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องอ่าพอได้เพิ่นซื้อข้าวปลาอาหารกินพอบรรเทาอ่าชีวิตเพิ่นไปอีกบ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็โอเคสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกล่าวลาก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะไปก่อนแล้วเด้อ